มาอดใจรอมาตั้งคืนหนึ่งนะครับ ของมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ แต่ว่าอยากเปิดให้กับ เพื่อนๆ คุณผู้ชมได้ชมกันนะสำหรับ Reebok The Pump ที่ผมสั่งมาจาก เว็บของ Reebok นะฮะ เลื่อน ไอ จี ไปปังปังปังไปเจอ The Pump ลดราคา เออผมไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่า ทาง ไอ จี โฆษณาแล้วจะได้ตังค์ผมนะฮะแม่ยอดเยี่ยม นี่มีใบจาก reebok dot co dot th มาให้ด้วยนะครับ เอาจริง ๆ เลยนะ รองเท้าบาสคู่แรก ในชีวิตผมคือ Reebok นะฮะ คุณแม่ซื้อให้ที่ The Mall บางแคจำได้เลยนะครับ เป็น Reebok ฟันปลา เป็นฟันปลาสีขาวๆ แล้วสัญลักษณ์ Reebok ตัวคลาสสิกเนี่ยเป็นสีเขียว แต่มันก็เจ๊งไปนานมากแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นความทรงจำที่ดีด้วยมั้ง ก็เลยชอบ Reebok มาตั้งแต่นั้น ยิ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ไปซื้อรองเท้าวิ่ง Reebok ใส่ เพราะว่า หนึ่ง คือคุณภาพดี สอง ก็คือราคามันถูกมาก ลดราคาเนี่ยเหลือแค่ แปดถึงเก้าร้อย บาทเท่านั้น
Reebok ถือว่าเป็นอีกแบรนด์ที่ติดตลาดสำหรับวงการ sneaker ครับ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในสมัยอดีต พวกเขาเคยมีรองเท้าที่โด่งดังมากๆ ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง นั่นก็คือเจ้าคู่นี้ที่คุณเห็นแล้วครับ Reebok Pump และถ้าถามว่า Reebok Pump มีคอนเซปต์อย่างไร มันก็คือรองเท้ากีฬาที่มาพร้อมกับแนวความคิดของการกดปุ่มปั๊มที่ลิ้นรองเท้า เพื่อเพิ่มลมที่ด้านใน ทำให้รองเท้านั้นมีความกระชับเข้ากับข้อเท้ามากขึ้นครับ จะเห็นได้ว่าเป็นจุดขายที่แตกต่างจากทางฝั่งของ Nike หรือว่า Adidas โดยสิ้นเชิงเลยครับ Reebok Pump เดิมทีได้รับความนิยมในวงการบาสเกตบอล ซึ่งจริงๆแล้วมันคือรองเท้าบาสเกตบอลนั่นแหละครับ มันถูกวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ซึ่งหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง มันก็ถูกขยายไปยังกีฬาประเภทอื่นๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานนักนะครับ กระแสของ Reebok Pump ก็เริ่มซาไปตามกาลเวลาครับ จนกระทั่งครับมีนักมวยปล้ำชื่อดังที่ชื่อว่าจอห์นซีนาได้นำเอารองเท้า Reebok Pump มาสวมใส่ขึ้นเวทีในปี สองพันสี่ เป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับที่ทาง Reebok ครับได้เปิดตัว เอ ที อาร์ Pump ที่ได้ซูเปอร์สตาร์แห่งวงการยัดห่วงนะครับอย่างอเลน ไอเวอร์สัน เหยาหมิง สตีฟ ฟรานซิส บารอนเดวิส และเจอโรมวิลเลียมส์ครับมาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง และนั่นคือช่วงเวลาที่ทำให้ Reebok Pump ได้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งนะครับ และหลังจากนั้นครับในปี สองพันสิบสี่ ทาง Reebok ครับก็ได้มีการเฉลิมฉลองการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Reebok Pump โดยไปออกสินค้ารุ่นพิเศษ ร่วมกับแบรนด์ต่างๆ มากมาย จนกลายเป็นกระแสในหมู่นักเล่นสนีกเกอร์ขึ้นมา ทั้งหมดนี้ครับคือประวัติความเป็นมาของ Reebok Pump ครับ ซึ่งถือว่าเป็นสนีกเกอร์อีกรุ่นที่มีเรื่องราวอันยาวนาน แม้ว่าทุกวันนี้ครับมันอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถ้านึกถึงเมื่อก่อนมองย้อนกลับไป มันช่างเต็มไปด้วยความคลาสสิก เป็นอารมณ์ในแบบยุค เก้าสิบ ที่หาได้ยากจากสนีกเกอร์ทั่วๆไปครับ แม้กระทั่งตัวของผมเองเนี่ยก็ยังคงคิดถึงความมีเสน่ห์ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นี้อยู่ครับ เลยนำ Reebok Pump เนี่ยนะครับมาเป็นเจ้าของคู่นี้เป็นคู่ที่ สี่ แล้วด้วยครับ เอาละครับมาถึงจังหวะที่จะต้องลองใส่กันแล้ว เพราะว่าไซส์คู่นี้เป็นไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ ซึ่งผมเองก็จำไม่ได้ว่าคู่ที่อยู่ที่คอนโดที่เป็นสี Black Cement เนี่ยนะครับเป็นไซส์อะไร ก็เลยเอาวะลองเสี่ยงดวงมา สั่ง สิบจุดห้า มาครับ ผลปรากฏว่าหลวมครับผม หลวมค่อนข้างมากเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะซื้อรุ่นนี้นะครับ ให้ซื้อตรงไซส์ได้เลยครับ ไม่ต้องเผื่อไซส์หรือว่าลดไซส์นะครับ เพราะว่ารูปแบบของรองเท้าเนี่ยนะครับมีทรงค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปนะครับว่าในอดีตเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมในวงการบาสเกตบอล แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นที่นิยมของวงการของสนีกเกอร์ใครที่เป็นนักเต้น นักร้องเป็นศิลปินนะครับสามารถนำมาใส่เต้นได้ ไม่ว่าจะเต้นแรปฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี Dance หรือว่าเต้นแรงเต้นกาแบบผมแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกไปครับว่า Reebok นี่นะครับมีราคาที่เบาสบายกระเป๋ามากๆทีเดียวครับ คู่นี้ได้มาในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ จากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแหม่ต้องบอกว่าราคานี้ใส่ไปซื้อผักให้แม่ที่ตลาดเนี่ยยังแอคตายห่าเลยนะครับ เอาละครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมก็จะพยายามหาสินค้าบริการมารีวิวให้ทุกท่านได้รู้ข้อมูลกันแบบคร่าวๆกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ